นี้ผมอยู่งานล้อมวงมันแล้วนะครับ ขอให้หลวงพ่อรวยคุ้มครองใครอยากได้หลวงพ่อรวยไปบูชาอยู่ที่งานล้อมวงมันนะครับ ที่โรบินสันลพบุรี โอเคครับ เดี๋ยวมาดูพระอาจารย์แจ้กันต่อเลย มาดูลายกนกพระอาจารย์แจ้ใครอยากได้พระอาจารย์แจ้ไปบูชาอยู่งานล้อมวงมันนะครับ ที่โรบินสันลพบุรีครับ นะครับ วันนี้คาราบาวมาเต็มวงนะ โอเคครับพระอาจารย์แจ้คุ้มครองครับ หลวงพ่อรวยคุ้มครองครับ วางตังที่ราหูนะครับ ชอบงานหรือถ่ายรูปไปได้เลยครับ บูชา โอเคครับ อยากบูชาท่านสององค์ ห้ามให้เกินพัน ศรัทธาท่านเท่าไหร่ บูชาได้ครับ ห้ามเดือดร้อนกับตัวเองด้วยนะครับ ห้ามเกินพันนะครับ ขอให้หลวงพ่อรวยคุ้มครอง พระอาจารย์แจ้คุ้มครองครับ